เบิ่งทางนี้กับบ่าวแพนกำลังเริ่มผสมปูนเด้อจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
รอบสอง
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เด้อพี่น้องจ้า บ่าวแพนบอกว่าอย่าเจ็บอย่าไข้
เพราะว่าประเทศนอกก็ระบาดหลายเลยลูก
ส่วนกาน้าก็สิขึ้นไปเฮ็ดอยู่ทางเทิงพุ้นล่ะพี่น้อง
เอากระเป๋าห้องพี่น้อง
ห้องแล้วก็วางเหล็กบ่
Yes, yes.
มี yes อีก
Yes, madam.
เว้าภาษาอังกฤษใส่อีก โอ้ยเนาะ
Right.
เว้าแนวข่อยมึนตึบพี่น้อง เย็ดว่าซั่น <laughs> มันแปลว่าหยัง แม่น แปลว่าแม่น คนขายาวยวงแต่พี้ก็ฮอดเลยพี่น้องจ้า คนขาสั้นเลยเฮ็ดบ่ได้เด้อ <laughs> บ่าวแพน คนขาสั้นคือเฮาเฮ็ดบ่ได้ ยวงแต่พี้ขึ้นนะ <laughs> บ่ได้แล้ว คนขายาวโยกเยกคือเพิ่นเลยได้ บ่าวแพนน่ะ เตี้ยหั้นได้เมียสูง <laughs> บ่าวน้าบ่ได้ผู้เตี้ย <laughs> ผู้สูงได้ผู้เตี้ย <laughs> ได้น้องเขยนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้ซอยมือซอยตีนนำกัน เพราะเฮ็ดผู้เดียวก็สิยากแน่ แม่น้องเขยบ่อยู่ก็สิได้อันน้องบ่าวน้าละมาซอย บัดตอนยกก็ได้หาเขาหั้นแหละมาซอยยกเด้อนะเด้อ บ่าวแพนสิได้เมือแล้วบ่มื้อนี้ มื้ออื่นบ่
ตอนนี้เฮาก็สมปูนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่าวแพนสมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮาก็สานเหล็กเด็ด เหล็กวานนี่พี่น้อง เหล็กตะแกรงนี่ แล้วก็เอานี่ฮองเทิง เอานี่ฮองลุ่ม บ่ให้มันผิวนะพี่น้อง เฮาก็ได้หดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีแต่เฮาสิเท เฮาสิเทบัดนี้ ทุกครั้งเทต้องหดน้ำเด้อพี่น้อง มีแต่เฮาสิเท เทประมาณมื้อสองมื้อ แล้วก็สามมื้อ แล้วเฮาจั่งแกะแบบออกพี่น้อง เพราะว่าให้คานเทิงมัน ให้มันแน่นหนานะพี่น้อง บ่าวแพนเอาคักๆ เด้ ให้มันไหนก่อนบ่ บ่ตีเลยก็ได้ซะ คะแนนตีมันเข้ากัน ตีมันแล้วเบิดเลย แล้วก็ตีมันเข้ากันเบิดเลย เออ
เออ แบบนี้สามัคคีคือพลัง
ป่ยนกันโยนเด้อ
นั่นแหละเกิดมาตีอ่ะ
บอกไผ
เจ้าฮู้อยู่หรอวะ
บอกไผเกิดมาตี
ข้อยบอกจะได้ ข้อยว่าข้อยบ่แม่นมะละกอ ข้อยบอกอยู่ซะ
จะใส่ปุ๋ยได้แต่มะละกอ อ้ายคงไม่ลองสาวมา
บ่ธรรมดาหยังวะน้องเคย
ได้พูดจะเตี้ยวะ
เอาหมวกให้เจ้า เออ เอาใส่มัน พี่น้องมาซอยพี่น้องจ้า มีแต่น้องนุ่งนี่ล่ะซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน จะเทด้านทางเทิงพี่น้องจ้า เพิ่นได้ปูผ้าแล้วก็เฮ็ดสานตากะโลใส่คักแน่ เอ้า บ่องคานได้ใส่ ยังบ่ได้เทใส่บ่น่ะ คานได้ใส่
คานก็เทไหลไปนะ
เนี่ยคนอยู่ข้างบนกันพี่น้องจ้า คนก็เป็นมือกล้องให้บ่าวหน้าจ้า คนน้อย สาวนุก บ่าวแพน ทำงาน ทำงาน จับกัง เดี๋ยวมีค่าตอบแทนจ้า
เรามีลูกพันดาว
ทำงานทั้งวันได้500
มาทำงานใน1,500
บ่ได้ว่า1,500นำผู้ใดได้
เดินไปเดินมาเหลือ1,100เดินไปยิบยับยิบยับหมด
<laughs> ยับไปยิมยับยิมยับเบิด โอ้
บ่ตั้งเขาเต็มก็ได้บ่แพงเขายังเขานัก
อันน้องเคยเนี่ยก็ตักน้อยๆแน่ผู้หญิงหิวก็ได้
ใครป้าเราเขาอ้วนบ้า เราเขาอ้วน แอลฮักก่อน
มื้อแลงมีค่าตอบแทนโออิชิกับเลือดแปลง
เปลี่ยนเป็นซอยจุได้ปะ
เอาโซจูอีก
บ่เอาแป๊บเป็ดเอาซอยจุ
ซอยจุโอ้ได้บ่ได้ยากอันซอยจุฮะ เดี๋ยวป้าจัดให้ซอยจุโอ้ยตายแล้ว
บ่เข้าบ่เข้า
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสามัคคีพี่น้องมาซอยงานจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแล้วเสร็จงานมื้อแลงเด้อ พักผ่อน ก็กินซอยจุเพิ่นว่าขอซอยจุด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะตับบ่หรือซี้น
ตับเครื่องในอันน่ะข้างหน้า
อ๋อตับ ตับเครื่องในอ๋อได้บ่มีปัญหาโอ้
5,000 ลูก
เจ้าคุยอยากได้ลายหลืบแท้
เลิกยกคนเดียวกับพ่อมา
<laughs> หลืบอีนุกผู้เดียวก็พอแล้ว <laughs> บอกกันหน้าหัว
ไม่ลืมเลยอยู่นี่
บ่ได้หลืบเลย
ยอม
เก็บมานั่งเรื่องตับ
อ้าวเมื่อไปหักสิได้ดอกหลืบนั่น
ส่วนไปสามแยกก็บ่ไป
<laughs> เอาไปทงหน้าซ้ำจากธรรมศาสตร์
สามแยกแยกคนแยกวิ่งแยกแยกมา
แพนทงหน้าบ่
เอา
<laughs> ธรรมศาสตร์พังเสียงกบเสียงเขียด
เปลี่ยนบรรยากาศ
เบื่อเขาพาไปข้างหน้าบ้าน
เอาใส่น้ำอีกเด้อบ่แพนเอาแรงๆนิดหนึ่งเด้อ
เอาน้ำใส่อีกแน่แพนมันแห้งโพดแล้วน้ำใส่อีก หันมาแป๊บเดียวแล้วแหละพี่น้องจ้า ปูนเบิดละ
ผสมอีกบ่พอพี่น้อง
บ่พอบ่
บ่พอ
เบิ่งขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อนจ้ะ บ่พอบ่น่า บ่พออหลีพี่น้อง
ยังเรือหรือเปล่า
เทิงรถพอดีพอดีถึงลูก
นั่นแหละสมเบิดกระโบเนาะ
หนียามันเหลืองเลย
สมใหม่บ่น่ะ มาแพงก็ได้สมปูนตื่มเลยพี่น้องก็มันบ่พอ ก็ได้มาสมใหม่อีกรอบหนึ่ง
ผมรอบพี่น้องเลย
ไปนี่พี่น้อง
ยังน้อยหนึ่งเต็มพี่น้อง กรรมกรเฮาก็มาแล้วจ้าพี่น้อง จับกังจับกัง มื้อแลงมีแก้เมื่อย
ปาดสามเหลี่ยมเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นที่เขามารับชมทั้งช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า ขอบคุณทุกคน
แม่พี่น้อง แล้วแล้ว ปาดสามเหลี่ยมแล้วเหรอ